ก็สวัสดีทุกคนนะคะ <coughs> โอ้โหเหี้ยเสียง ขอโทษด้วยนะถ้าว่าเสียงมันเอื่อยๆคือวันนี้กูไม่รู้สึกไม่ค่อยสบายตัวสักเท่าไหร่แต่ว่ายังไม่ได้เป็นโควิดนะถ้าเป็นก็จะบอก รอเล่น มาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไปครับ โอ้โหเสียง คือ planetzoo <laughs> น้องช้างเขาก็จะวิ่งชนโลกอย่างนี้นะทุกคน ตลกชิบหายคือกูจะบอกก่อนว่าเนี่ยคือกูเป็นอีกแอคหนึ่งเพราะฉะนั้นมันจะแบบใหม่มาก แล้วแบบ คือชื่อกูยังไม่เปลี่ยนเลยเห็นปะน่าเกลียดมากคือมันไม่เอาเมลมอมาใช้เว้ย ช่างแม่งก็คือ กูอะ กะว่าจะเล่นใน sandbox นะทุกคนเพราะว่ามันไม่ต้องเสียตังค์แล้วก็มันก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเงิน ส่วนเนี้ยก็จะเป็นแบบพื้นที่ที่เราอยาก จะสร้างสวนสัตว์อะ พวกกูเลือกอะไรนั้นกูจำไม่ได้เหมือนกันมาดูกันคือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะอันเนี้ยแปลกมากคือปกติที่เล่นนะมันจะไม่มีให้เลือกความยากง่ายเว้ย Suansaddddd ชื่ออะไรดีนะ เอ๊ะชื่อ ชื่ออะไรนะสวนแส <laughs> ส้นตีนมากเหี้ย อันนี้นะทางด้านซ้ายมือที่ทุกคนเห็นมันจะเป็นคู่มือการบอกว่ามันจะต้องขยับยังไงวางของกดอะไรอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครแบบอยากเล่นก็ ลองซื้อมาเล่นดูเหี้ยแต่ถ้าสมมุติว่า มึงเป็นคนเบื่อง่ายอย่าซื้อเลยเปลืองตังค์ชิบหายแต่กูเล่นได้เรื่อยๆ กูรักสัตว์ แต่ไม่รักเหี้ยระบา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  ส้นตีนอะไรเนี่ยอันนี้ก็คือพื้นที่รอบนอกนะ ว่าโอเคกูเลือกพื้นที่อะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูเลือกพื้นที่อะไร คือมันจะมีถ้าจำไม่ผิดมันจะมีทะเลทรายใช่ปะ ทะเลทรายป่าดิบชื้นแล้วก็อะไร temperate taiga แล้วก็ tundra ใช่ปะแล้วก็อีกอันนึงเป็นอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้แล้วอะ แต่ว่าอันนี้กูเลือกเป็น ไทก้าใช่ไหมทุกคนในโซนเอเชียนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ตรงที่ทุกคนเห็นอยู่นี้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถสร้างทั้งหมดใช่ไหมมันจะมีจุดปะปะปะเนี่ย อันนี้กูก็ ดูปรับแสงอยู่นะว่าจะสร้างในช่วงแสงประมาณไหนดีเพราะว่าบางทีอะคือเวลาเงามันตกหรืออะไรเงี้ยมันมองไม่ค่อยเห็นอะ อันนี้ ขออนุญาตเด้อ <laughs> โอเค <laughs> อันนี้จะเป็นทางเข้าของคุณลูกค้าทั้งหลายนะคะที่เรื่องมากชิบหายนะพอตอนเราเริ่มมีสัตว์หรือเริ่มแม่งจะแบบลูกค้าแม่งจะโคตรเรื่องมาก แล้วก็ไม่รู้จะสร้างอะไรก็เลยสร้างทางเดินยาวมาก่อน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำอะไรคือปกติก็คือจะสร้างแบบนี้แหละแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คือกูก็ดูแบบพี่เอกสร้างอะไรใช่ไหม เขาก็จะทำแบบพวก shop ไว้อยู่ข้างหน้าเว้ย ซึ่งถามว่ากูทำไหม กูทำดิ รออะไรอะกูก็ทำสิ กูทำเหมือนเขาแหละไอ้เหี้ย กูดูเขามา กูต้องทำเหมือนเขาดิ บ้าเปล่า ไปทำเหมือนคนอื่นได้ไง เป็นแฟน FC เขา ไปดิ อันนี้ตัดสินใจได้แล้วว่าจะสร้างเป็น บ้านเรือนกระจก เรือนแพไม่ใช่ เรือนกระจกนะทุกคน ไม่มีเหี้ยอะไรจริงๆเป็นคนสร้าง Suansaddddd เร็วมากแบบสร้างใหญ่ๆเร็วมาก เพราะว่าไม่ค่อยแบบลงรายละเอียดเยอะ แต่นี้จะพยายามแบบใส่รายละเอียดให้แบบเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็แบบปราณีตที่สุดเท่าที่จะทำได้ จะทำได้ไม่นั้นก็คือ กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าไปดู planetzoo ไปดูอะไรไม่เคยลงเลย ก็คือ planetzoo อันก่อนๆที่เคยสร้างมาไม่รู้กี่อันเนี่ย คือมันจะไม่ค่อยได้ทำเป็นแบบ เป็นอาคารอะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบ พื้นถนนแล้วก็แบบเป็นโอเพนเป็นแบบสวนสัตว์โอเพนก็คือไม่ค่อยมีหลังคาไม่ค่อยมีอะไรคุมอ่ะ คือสมมติแบบเป็นบ้านใช่ไหม ก็บ้าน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 เลยอะไรเงี้ย แต่เนี้ยก็คือทำเป็นอาคารแล้วก็มีตัวบ้านอยู่ข้างใน ตัวแบบ shop อยู่ข้างใน อ่ะ เนี่ยเห็นไหม คือกูก็เริ่มจะ หาอะไรมาแทรกระหว่างกระจก ซึ่งแม่งก็ยังเป็นกระจกอยู่ แต่เป็นขอบดำ ซึ่งกูก็ไม่รู้ว่ามันเป็นความคิดอะไรของกูนะ แต่ก็ช่างมันเถอะ ถือว่าเดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลัง คือเอาง่ายๆดูภาพรวมไปก่อนเว้ย คือ นี่กูติดกระจกผิดด้าน โอ้ my god อ่ะ อันนี้ถูกแหละ อันนี้ถูกด้าน แต่ไปแก้ผิด ช่างแม่ง เดี๋ยวค่อยไปแก้ละกันนะทุกคน เอาแบบนี้ไปก่อน <laughs> บ้าบอที่สุด คือเอาจริงๆ กูไม่ค่อยมอง มันมองไม่ค่อยเห็นนะ ว่าเราแบบยังไง แต่ก็นะ เดี๋ยวเราไปขอไปติดกระจกให้ครบทุกด้านกันนะ หลังจากที่เราครอบน้องกระจกสีดำครบแล้ว ทั้งอาคารนะ กูก็จะใส่เพดาน ซึ่ง จะเลือกอะไร นี่เห็นไหมทุกคนคือของแต่งอ่ะ มันก็เยอะเว้ย แต่ว่าถ้าให้เทียบกับตัว Planet Coaster ที่ไปเล่นมานะ รู้สึกว่า Planet Coaster ของแต่งเยอะกว่า ด้วยความที่มันเป็นสวนสนุกด้วยแหละ แบบ Suansaddddd มันจริงๆมันไม่ค่อยจำเป็นในการแบบแต่งอะไรขนาดนั้น แต่ว่า มันจะไปเน้นพวกต้นไม้ หรือแบบพวก อะไรแล้วอะ ไม่ชัวร์ เดี๋ยวต้อง คือเนี่ย คือการที่เรามันไม่ได้เล่นไปด้วย แล้วพูดไปด้วย มันจะเป็นปัญหาแบบนี้เว้ย คือกูจำไม่ได้ เข้าใจไหม คือในหัวเนี่ย ในหัวนะ ตอนนั้นเลยนะ ว่าอยากทำเป็นแบบ เป็นโดมเว้ย <laughs> แต่ทำไม่ได้ <laughs> คือมันไม่ชัวร์ว่าจะทำยังไง แต่เดี๋ยวเราลองทำไปก่อนละกันว่ามันทำว่าจะว่าทำยังไงดี อาจจะปูพื้นไปก่อนแล้วก็ค่อยเหมือนแบบ สร้างเป็นดูเป็นแบบโค้งๆอะไรแบบนี้ อาจจะคิดถึงโรงเรียนนิดหน่อย โรงเรียนอะไรก็ไปเดาเองละกันนะที่โดนมาเยอะอะ นี่น่าสนใจนะ เป็น กระจก แบบ จกใหญ่ๆ นี่เจอแล้ว เป็นเพดาน นี่กำลังเลือกสีอยู่นะทุกคนว่าจะเอาเป็นพัสดุหรือเปล่า วัสดุหรือเปล่า วัสดุอะไร <laughs> พัสดุเหี้ยอะไร พัสดุมันไว้ส่งของ ก็คือ กูอะในใจ <coughs> ขอโทษนะ <laughs> คือ บอกไม่ถูก คือรู้สึกเหนียวคอไงแปลกๆ หรือว่ากูจะ ไม่น่าใช่ ก็คือกำลังเลือกอยู่ว่าจะเอาเป็นวัสดุอะไรนะ อยากจะให้มันออกโนโทนแบบ ดำขาวดำขาว กระจกกระจกใสๆอะไรอย่างงี้ ก็เลยเลือกเป็น ไม้สีดำ อันนี้เราก็จะจุ่มจุ่มจุ่มโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะบะโบ๊ะบะโบ๊ะบะไปเรื่อยๆ คือ เมื่อกี้ก็คือดูว่าแบบ โอเค มันจะเป็นยังไง แล้วพอกู โบ๊ะไปเรื่อยๆ กูก็สำเนียกตัวว่า ถ้าเกิดกูสร้างเพดานหมดแล้วกูจะสร้างของข้างในยังไง <laughs> กูก็เลย โอเค มาสร้างของข้างในก่อนละกัน มันโง่จริงๆ ไอ้เป้เอ๋ย นี่ เราก็ทำการสร้างตัวพื้นที่ให้ลูกค้าเดินได้เพิ่ม เพื่อที่เราจะสร้าง ตัว ร้านค้าเข้าไปข้างใน ให้คุณลูกค้าได้เดินเพลิดเพลินกันอยู่ในเรือนกระจกแห่งออโรราของเรา อะไร พูดอะไรก่อน อันนี้ ก็เนี่ยเห็นไหมจริงๆแล้วมันจะมีพวกสำเร็จมาเลย แต่ก่อนเนี่ย ไม่ใช่แต่ก่อนก็คือ ที่แรกๆอ่ะคือ ก็สร้างสำเร็จแหละ ขี้เกียจสร้างเพิ่ม แต่ว่าวันนี้ก็โชว์เหนือหน่อยละกัน ก็สร้างเป็นล้นๆแล้วก็สร้างทับเข้าไป โชว์เหนือ โชว์เหนือ ไงล่ะ นี่ร้านแรกที่เลือก เป็นร้านอะไร 9 ปี 9 ปี ต่อไปจะเป็น Hot Dog Squad Hot Dog Squad โอ้ย Just a momento just a momento อันนี้เป็น Hat Fantasy ใช่ไหม อ๋อ Fantastic Fantasy บ้าอะไร ลูกตาเป็นอะไรหมอ โอ้ สวยอะ แค่นี้ก็สวยแล้วเนี่ย นี่ขนาดล้นๆยังดูไม่ออกเลยนะว่าล้นๆ อ๋อ นี่เพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆเว้ย คือเราเนี่ย เราด้วยเว้ย <laughs> ดูให้ดูมุมขวาล่างนะ เราพอสเกมไว้อยู่นะ เพราะว่า คือในความรู้สึกตอนที่สร้างตอนนู้นน่ะนะ สร้างไปด้วยแล้วแบบเกมมันไหลไปด้วย รู้สึกว่ามันแหลก คือเหมือนแบบมันเดินตลอดเวลา เดี๋ยวมันก็มีนกบินมั่ง เดี๋ยวฝนฟ้าอากาศก็เปลี่ยน คือมันค่อนข้างที่จะ control ยากนะ เพราะว่าเดี๋ยวแบบ เดี๋ยวฝนตกอะไรเงี้ย มันมองไม่ค่อยเห็น ก็เลย pause ไว้ก่อน แล้วก็ตั้งเวลาให้เป็นเที่ยงนะ ตอนนั้นที่ตั้ง ถ้ายังจำกันไม่ได้ก็ย้อนกลับดูต้นคลิปนะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า เพื่อนๆ รู้สึกกระดากปากเตียงเวลาพูดเพื่อนๆยังไงก็ไม่รู้ ที่ใช้เป็นสีดำเนี่ย เพราะว่าอยากให้ข้างนอกมองมาตรงทางเดินนะ เห็นไหม เวลาเรามองมาจากข้างนอก เวลาเราเดินเข้ามาใน Suansaddddd อ่ะ มันก็จะเห็นเลยว่า ข้างในมี shop อะไรก็ไม่รู้สีดำๆ แต่ว่ายังไม่เห็นตัว shop นะ เพราะว่ากูบังไว้อยู่ นั่นเอง แต่ทีนี้มันจะมีความสดใสนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ต้นไม้เข้าไปแล้วก็ตกแต่งเล็กน้อย ซึ่ง จะไปในทางแนวก็จะไหน <laughs> จะไปในทางไหน จะไปในทางเหนียวอะไร จะไปในทางไหนสิ จะไปในทางไหนก็เดี๋ยวไปดูกัน คือตอนนั้นดูพี่เอกใช่ไหม แล้วก็ดูเขาสร้างเว้ย มันรู้สึกแบบ แม่งเราอยากสร้างแบบนี้บ้างจัง ขายของดีรออะไรเฮียขายจนได้ซื้อ <laughs> ซื้อมาปุ๊บเล่นวันแรกกูจำได้เฮียเล่นแบบไม่นอนอะ8 ชั่วโมงมั้ง 8-9 ชั่วโมงโอ้ยเฮียไหลแบบตึงแบบนึกว่าค้อนอะ ไหลตึงแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วแบบจี๊ดจี๊ดเลย8 ชั่วโมงไม่เคยนั่งเล่นเกมอะไรนานขนาดนี้ ประเด็นก็คือก่อนหน้านี้ไม่เคยเล่นเกมอะไรเลยเว้ยในคอมนะ คือแบบไม่ค่อยเล่นอะโหล่าสุดที่เล่นแม่งตอนเด็กมากเด็กแบบเด็กจริงๆ เชื่อไหมเดี๋ยวพอกูออกจากห้องนี่กูต้องกระทิบนะแต่เผื่อกูออกจากห้องไปปุ๊บใช่ไหมแล้วกูไปนั่งสร้างต่อฮะแม่กูจะถามว่าคุยกับใคร <laughs> แล้วพอกูตอบว่าคุยคนเดียวแม่กูจะตอบว่าเป็นบ้าอะไรคือก่อนหน้าเนี่ย วันนั้นอะถ้าพวกมึงจำได้ถ้าพวกมึงนั่งดูไอจีกูก็คือกูนั่งร้องเพลงอยู่ตัวประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งถูกไหมแล้วก็เป็นบ้าเป็นบออยู่คนเดียวเลยนะนั่งพูดคนเดียวนั่งเล่นคนเดียว แล้วกูออกไปเข้าห้องน้ำไม่เจอแม่กูยืนอยู่ แม่กูถามว่าคุยกับใคร ดึกขนาดนี้แล้วมึงยังคุยกับใคร กูก็อะไรไม่ได้คุยกับใครบอกอะไรก็กูได้ยินมึงคุยกับใครจริงๆ กูก็ เอากูไม่ได้คุยกับใครกูบอกไม่ได้คุยกับใคร ทำไมให้ดูได้เลยเนี่ยนั่งคุยคนเดียวแม่บอกแม่กูนิ่ง <laughs> แม่ก็บอกมึงบ้าปะเนี่ย มึงบ้าแล้วมึงเป็นอะไร มึงเป็นบ้าเหรอมึงคุยคนเดียว เอาทำไมวะ งงเนาะทุกคนนี่เราจะทำการ ตกแต่งด้วย ดอกไม้นะคะ นี่ดอกไม้อะไรเนี่ยอ่านชื่อไม่ทัน นี่ชอบมากดอกนี้ดอกไม้สีม่วงจะเรียกดอกไม้สีม่วงแล้วกัน ทำการตกแต่งด้วยดอกน้องดอกไม้สีม่วงนะคะ นอกจากที่เราจะ แบบมีข้อดีเรื่องการใช้เป็นแบบ ไอตัว เรือนกระจกที่ไฟเราไม่ต้องติดแล้วเนี่ยข้อดีของมันอีกอย่างก็คือเวลาเราตกแต่งอะไรสีสันสวยงามเนี่ยอย่างเช่นดอกไม้สีม่วงเนี่ยนะ มันก็จะเห็นจากด้านนอกได้เหมือนกันเว้ยโดยที่ข้างนอกเราไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเพราะว่ามันจะเห็นขึ้นมาอยู่แล้วเป็นไงทฤษฎีนี้ สุดยอดใครที่เล่น planetzoo ไปใช้ได้เหมือนกันนะ นี่กูก็ได้ทำการลงต้นไม้และ นี่ต้นอะไรเนี่ย ใครที่เรียน TCM นะเนี่ย มึงมาดูคลิปกูนะมึงจะได้ความรู้เยอะแยะไปหมดเรื่องต้นไม้เพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรมึงจะแบบรู้สึกมีการกระตุ้นเล็กน้อยให้มึงกลับไปค้นหาเว้ย จริงอันนี้พูดจริงเนี่ยมันจะรู้สึกแบบเฮ้ย พี่เป้มึงพูดต้นไม้ส้นตีนอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูจะไปดูแล้วกูจะมาบอกมึงมึงคิดอย่างนี้ดีแต่มึงก็จะสอบผ่านเองแหละ แต่ประเด็นพวกมึงสอบกันไปแล้วใช่ไหมล่ะไม่เป็นไรนะร้องไห้ไปดิกูก็ร้องมาแล้วแหละตอนนั้นน่ะไอ้เหี้ยกูรู้สึกมันก็เหมือนต้นไม้เหมือนกันหมดไม่รู้ว่ามันกูแยกเขาแยกยังไงวะต้นไม้ กูว่าอะไรสีเหลืองกูตอบขมิ้นอะไรสีเขียวกูตอบใบไม้หมดอะไอ้เหี้ยอะไรสีเขียวๆว่าขับเยี่ยวปวดแก้ปวดไปหมดเลย กูไม่รู้เหมือนกันว่าเรียนไปทำไมนะ นี่แม้เราหลังจากเราลนบอก <laughs> หลังจากเราลนอะไรลงหลังจากเราลนต้น ซากุระหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่ว่าคิดในใจมาตลอดว่ามันเป็นต้นซากุระ ไป มันก็จะแบบมีสีสันขึ้นมาทันทีทุกคนก็อาจจะกำลังงงว่าเอ้ามึงเอาไปบังช็อปทำไม กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคือกูจะทำแบบนี้อ่ะมึงมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคือถ้ามึงมีปัญหามึงก็ไปซื้อมาเล่นเองนะแต่ว่ามึงก็มาดูคลิปกูด้วยนะแบบ จะได้เพิ่มยอดวิวให้หน่อยน่าสงสารปะ ตรงกลางเนี่ยตรงนี้กะว่าจะทำเป็นแอ่งน้ำเว้ยคือเวลาเรานั่งเนี่ยนั่งชมสวนมันจะต้องมีน้ำเนี่ยสวนลุมอะไรเงี้ย มีน้ำเนี่ย สวนลุมอะไรวะ ใส่น้ำลงไปหน่อยทำการขุดเจาะดินเพิ่มเติมนิดหน่อยอย่างนี้ เราจะได้ทำการใส่น้ำเข้าไปได้ ดูความลึกพอยัง ทำฝั่งเดียวพอเราจะได้แบบดูไม่มากเกินไปโอ้โหใส่น้ำแล้วแบบดูดีขึ้นมาเลยอะดูแบบดูดีมากอะโอ้โหอะไรมันจะดูดีอะไรปานนั้นวะ โอ้สุดยอด นี่กระเถิบต้นไม้ไปนิดนึง เราจะเน้นไปที่เกาปี้นะ เพราะว่าฮอทดอกสควอตสีไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ เราจะเน้นไปที่สีของเกาปี้อะไรอย่างนี้ จะทำอะไรตรงด้าน <laughs> ซ้ายนิดนึง เพื่อที่แบบมันจะได้ไม่ดูโล่งจนเกินไป ใส่ ATM แล้วกัน เพราะว่าเวลาเราเข้าไปในสวนสัตว์เนี่ย จะไม่มีเงินสดนะ เพราะว่าเราใช้เวซิน อะหยอกเล่น คือเราก็จะต้องกดเงินไปเพื่อที่เราจะได้ไป donate ให้กับสัตว์ที่เรามาดู ที่สัตว์ที่น่ารักนะคะ สำหรับใครที่สงสัยนะว่าเกมนี้เนี่ย นอกจากแม่งสร้างสวนสัตว์แล้วมันทำอะไรได้อีก คือเนี้ยเราเล่นเป็นใน sandbox ถูกไหม ถ้าทุกคนดูที่ด้านล่างซ้ายมือเนี่ย ตรงเงินและใบไม้มันจะเป็น unlimited ถูกไหม ก็คือเราไม่เสียเงินเว้ย แต่ถ้าสมมติว่าเราเล่นเป็นแบบ เป็นแฟรนไชส์หรือแบบพวก challenge หรือ career อะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบมีเงินมาให้เป็นเงินเริ่มอะโดยที่ของต่างๆเห็นป่ะ มันจะมีราคาของมันอะไรเงี้ย เวลามึงแบบซื้อหรือมึงแต่งอะไร มันก็จะแบบหักเงินไปตามนั้น เอาง่ายๆ มึงเคยเล่น The Sims ไหม ประมาณนั้นแหละ แต่ว่า ทีเนี้ยมันจะเป็นแบบธุรกิจให้มึง ทำเงินขึ้นมาโดยแบบจากร้านค้าแล้วก็แบบน้องสัตว์ที่น่ารัก ก็คือเราจะตั้งกล่อง donate ไว้ตรงแบบตรงน้องสัตว์นะเนาะ แล้วเวลาคนดูเขามาดูเขาก็จะ donate อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะได้เงินจากตรงนั้นด้วย แต่ทีนี้ คือวันเนี้ยกูจะยังไม่ได้สร้างสัตว์ เพราะว่ากูขี้เกียจ เพราะว่ายังไม่ได้คิดด้วยว่าจะสร้างสัตว์อะไร คือตอนนี้ในหัวเนี่ยก็แค่จะสร้างตรงโซนข้างหน้าก่อน ซึ่งเสร็จแค่ฝั่งเดียวด้วย <laughs> อีกฝั่งหนึ่งจะยังไม่ทราบ อาจจะเป็นแค่คลิปสั้นๆแบบมาลองดูก่อนว่าโอเค มันโอเคไหมกับการทำคลิปแบบนี้ ถ้าเกิดว่า ใครอยากเห็นว่า ใครอยากเห็นเราสร้างอะไรนะ ก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะ เดี๋ยวอันนี้เนี่ยจะลงทั้งใน IG แล้วก็ลงทั้งใน YouTube แต่ว่าจะ ลงใน IG ก่อน เพราะว่า IG โหลดเร็ว เรามาใส่ไฟกันนิดนึงดีกว่า เพราะว่าจะกลัวว่าตอนกลางคืนเนี่ยไฟมันจะไม่พอ เพราะว่าไฟอ่ะมันจะออกมาจากแค่ตรง ป้าย shop แล้วมันจะไม่มีไฟก็เลยเดี๋ยวติดไฟไว้ตรงทางเดินนิดหน่อยละกัน จะได้ตอนกลางคืนมันจะได้ไม่มืดเกินไปนะตรงนี้ เฮ้ยอันนี้เนี่ยคือเราเห็นพี่เอกเขาทำนะเราว่ามันสวยดีก็เลยทำตาม <laughs> ไม่มีความคิดอะไรเป็นของตัวเองเลย เพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็ ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวยังไงใครอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย แล้วเดี๋ยว EP ต่อไปเราก็มาจัดการกันต่อให้จบตรงนี้ แล้วก็อาจจะเป็นน้องสัตว์อีก เพิ่มอีกนิดนึง สักตัวสองตัวนะ สายพันธุ์อะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน สำหรับวันนี้ก็ บายจ้า ก็เจอกันนะจ้า บายจ้า